สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม นี่ครับพลายเบิร์ดกำลังกินหญ้าอยู่ครับ น้าก็ปล่อยพลายเบิร์ดกินหญ้าครับผม นู่นอยู่ไกลๆครับ มาแล้วครับพลายเบิร์ด เดินมาที่อยู่เองเลยนะครับ นาไกมาแล้ว นาไก นาไก มาแล้ว มาเองเลยนะครับ น้าเขาปล่อยกินหญ้าครับ เดินมาเองครับผม เดินมาเองนะครับ เดินหากินหญ้า เพิ่งหายจากอาการตกมันก็ยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะไปกินน้ำก่อน <laughs> นู่นครับ พ่อพลายจะไปอาบน้ำเพิ่งกินหญ้าเสร็จครับผมพลายเบิร์ด เอาให้กินเลยนั่น <laughs> เอากินแน่นั่น เอามะม่วงมาให้พลายเบิร์ดด้วยครับวันนี้ นี่ครับมาแล้ว เข้าคอกแล้วครับ เข้าคอกแล้ว ผมอยู่นอกคอกนะครับ ไม่ค่อย <laughs> พลายเบิร์ดกำลังเข้าคอกมา นี่ครับ นี่ครับน้องสาอุ้ยน้องสาว่าแม่นเกสรไปใส่เครื่องเกสร เกสรไปโชว์บ่ นี่ครับ น้องเกสรไม่อยู่น้องเกสรไปอยู่นู่น นะครับ กำลังกินใบตาลอยู่นะครับ นี่ครับพ่อพลายเบิร์ดกำลังหายตกมันครับอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มจะอ้วนแล้ว วันนี้น้องเกสรไปมัดข้างนอกครับก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนี้น้องเกสรอยู่นู่นข้างนอกนะครับ พลายเบิร์ดอยู่คนเดียว เพิ่งกินหญ้าเสร็จครับเดินออกมาเอง เดี๋ยวก็อ้วนแล้วครับ พ่อพลาย นี่ <laughs> กินต้นปาล์ม นี่งานี่ก็ประมาณเกือบ2 เมตรได้นะครับ เริ่มอาการตกมันก็หายสนิทแล้วครับเริ่มที่จะ นาบอกว่าอีกประมาณ ไม่กี่อาทิตย์ก็จะเอาเข้าไปโชว์ข้างในแล้วครับจะเอาไปให้นั่งงาถ่ายรูปนะครับ เอาไปโชว์ข้างในสวนแล้วครับนี่ครับ พ่อพลายเบิร์ด แห่งสวนนงนุชพัทยาครับ เพิ่งกินหญ้าเสร็จ ก็มี มะม่วงมาฝากพลายเบิร์ดด้วยวันนี้ครับผม ก็ มาหาน้าก็มีโอกาสได้ถ่ายได้ ให้เพื่อนๆได้ดูครับให้ FC ทุกท่านได้เห็นว่าตอนนี้ก็ ที่อยู่ตัวนี้เงียบสงบนะครับเขาไปทำงานกันหมดแล้วเหลือแต่ไม่กี่ตัวครับนี่ครับ บรรยากาศก็เงียบครับเขาไป วันนี้เป็นวันหยุดครับเขาเลยไปเที่ยว ไปทำงานครับ นี่ก็พ่อพลายอยู่คนเดียวครับพ่อพลาย เบิร์ด เมื่อเช้านี้ก็เดินทางกลับสุรินทร์1ตัวนะครับแม่ลูก เดินทางกลับไปบ้าน ที่จังหวัดสุรินทร์1ตัวแม่ลูกครับผม กลับไปตั้งหลักที่บ้านครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับที่เจอโควิด -19 เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแต่พวกช้างหรือว่าสาขาอื่นหรือว่าอาชีพอื่นก็มีผลกระทบหมดแหละครับ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปครับผม โควิดมาได้ก็ไปได้ครับเดี๋ยวก็ไปครับเดี๋ยวเราก็ได้ทำงาน หาเงินมีรายได้ตอนนี้เราก็ทนไปก่อนครับ ก็ถือว่า ต้องอดต้องทนไปก่อนครับ ก็เป็นบทเรียนครับเมื่อเรามีงานมีการทำมีเงินแล้วก็ต้องเก็บหอมรอมริบไว้เพราะว่าถ้าเจอโรคอย่างอื่นมาอีกเราจะได้มีทุน นะไก่หูคือแตก
นอนทับน้ำมันของนี้
บ่
ใหญ่
หวยเปื่อยหูหมดเลยไหม
ตกแห้งแล้วมันเป็นนอนทับน้ำมันของ
โอ้ เปื่อยฟังเดียวเด้เนาะ
มันนอน มันนอนทับวางอย่างเงี้ย
หูเขาเปื่อยนะครับหูพลายเบิร์ดเปื่อยเป็นแผลเยอะเลยครับน้าไก่บอกว่าเขานอนแล้วทีนี้น้ำมันไหลไป โดนหูแล้วทีนี้ก็เลยเปื่อย แผลเต็มเลยครับ พ่อพลาย ก็ที่ถ่ายกับน้าไก่ก็น้าไก่ครับ ก็เป็นน้าครับก็สนิทกันกับพี่กับน้าเขาก็ได้มาก็ได้ถ่าย ให้พี่ๆ FC ได้ดูครับผม ผมก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะแพ้บักนัดบ่ว่าแพ้บักนัดนะ
ชุดก่อน เมดเลย
บ่
งวงยกไม่ได้เลย
โอ้
จับสับปะรดกินไม่ได้สั่งกล้วยให้กินวันละ 3,000
โอ้
สั่งกล้วยเข้ามาไปหยุดยา มือ ต้องจับก่อนเนาะ
แตกแบบนี้หมดเลย
เออแตกมือนี่แตกถึงโคนปาด
อีหยะ อุ้ย
มือ ไปจับหลายสั่นนิดๆงอไม่ได้มันตึงหมดดิ
อันนี้แตกหู
ถ้าว่าจะเอายามาใส่
ยาสเปรย์บ่มีบ่นะไก่
ก็ว่าจะถามหามันจะมีไหมสเปรย์ว่าหมอมาวันนี้ลืม ขอหมอไว้
สเปรย์มันสิพ่นทั่วนะปืดปืดปืดสเปรย์
เออ สเปรย์มันพ่นง่ายแล้ว
แม่นครับสเปรย์มันสิพ่นง่ายกว่า
เดี๋ยวยาม่วงผสมเบตาดีน
เพราะว่า มันมีสเปรย์เครือหูมันฉีดนั่นเด้สีออกสีม่วงๆเอาสีฟ้าๆนั่นนะ นี่ก็เริ่มอ้วนแล้วเนาะนะไก่เนาะ
โอ้ยกิน พอคู่ยัง เรา
นี่ครับความรูปหล่อครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับ น้องใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้น้องใหม่ด้วยนะครับกดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ อีก2 เดือนน้องใหม่ก็คลอดแล้วครับผม นะครับนากำลังจะทายาให้ครับ เป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ฉีดหูให้ครับ เพราะหูช้าง หูแตกหมดเลยครับผม
ลงนอนลง นอนลง ลงลงลงเย้ลง เย้ ย่านไปเรื่อยให้เห็นนี่ ลงลงลง
เขากลัว <laughs> กลัวสเปรย์
ลงลง ลง นอนลง ลงลง ลง
เจ้าของช้างผู้ก็ต้องเสียงดังหน่อยนะครับเพื่อแบบเราต้อง เสียงดังฟังชัดครับผม
ลงนอนลง ลงลง นอน นอนลง ลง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 ครับ
ฉีดยาสเปรย์นะครับให้หูเขาเป็นแผลครับผม ยาหมดแล้ว
ย่านเด้กันถือแอลกอฮอล์มานี่ย่านคัก
ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ